ตอนนี้เขาบอกว่าเขาเมื่อยหรือในขณะที่เขาเป็นนักเรียนอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเขาเมื่อยแต่ในอนาคตเขาสิได้เจออย่างหลายกว่านี้ ฉะนั้นเขาก็ต้องกังวลกับต่อไปมันสิเป็นจังไดขอแค่ให้ทุกคนเฮ็ดหน้าที่ในการเรียนของตัวเองซึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองรับผิดชอบเขาได้มาเป็นนักเรียนอยู่ตรงนี้เฮ็ดหน้าที่ตรงนี้ให้มันดีที่สุด เฮ็ดคอยเฮ็ดไปตามลำดับป.1 ป.2 ป.3 ป.4 อายุเพิ่มขึ้นเราก็จะได้เรียนรู้มากขึ้น ไอ้บ่มีโอกาสทางการเรียน เรียนจบฮอดแค่ม.6 แต่มื้อนี้ อยากมาแบ่งปันกำลังใจอาจสิได้บ่เหมือนทุกคนแต่สัญญาว่าโอกาสหน้าสิซื้อขนมเราแต่มาแจกทุกคนเลยครับนี่เตรียมมาไว้สำหรับ ผู้ใดที่เรียนดีแล้วก็ยากจนให้อาจารย์เพิ่นพิจารณามาเรียบร้อยแล้วฉะนั้นผู้ใดบ่ได้บ่ต้องเสียใจเฮาอาจสิบ่ ท่านได้เข้าเกณฑ์ฉะนั้นเฮาก็ต้องเรียนให้มันเก่งเพื่อปีหน้าอ้ายมาอีกก็สิได้มี ค่าทุนการศึกษาเล็กๆน้อยๆมอบให้ นะครับก็เหนือสิ่งอื่นใดก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนให้ตั้งใจเรียนด้วยครับตั้งใจเรียนแล้วก็เฮ็ดให้มันดีที่สุดเมื่อเฮามีโอกาสบางคนเขาบ่มีโอกาสคือเฮา มองเฮาคิดว่ามันอาจสิยากในช่วงนี้หรืออาจสิเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าบ่มีความสุขแต่เฮาใหญ่ขึ้นเฮาสิรู้เลยว่าช่วงเวลาเนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดที่จะบ่มเพาะให้เฮาได้เป็นคนดีในอนาคตขอบพระคุณผอ.ของอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
รายชื่อออกมาด้านหน้าก่อนค่อยมอบของกรวิทย์บุญโทป.1 กรวิทย์ ชัชดาพรมณีจันทร์ ชัชดาพรมณีจันทร์ เบิ่งเลือดเล็กหน่อยคนประพุทธรูปกิติยาภูดวงคำป.2 พัชราพรปัฏฐาป.2ครับมาต่อเลยป.2 ป.3 วรุณีอุทยา กะอินตาบุญเลิศป.3 สุดท้ายเลยนะครับป.4 ณลินีทองหัน นัชชาเนื่องชยศป.5 จุฬาลักษณ์ศรีลำไยดาวราทิพย์ศิริป.6 สรัญญาชัยบุตรนภัสสรพยอม ประจำทหารมาเด็ก ขยับไปอาจารย์ แล้วบทเป็นบันทึกภาพก็อย่าได้บันทึกภาพ
เด็กหญิงกรวิทย์